สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คู่กับหลานน้อยครับผม
มินตราสาวลาว
มากินข้าวเว้ากันนะครับผม อาหารมื้อนี้นะครับ มีต้มอึ่งนะครับ ต้มอึ่ง แกง อุ้ยอุ้ย
แมว ใจเย็นๆ
แกงผักหวาน แล้วก็
แกงผักหวาน
ทอดหมูจืดหมูนะครับ อ่ะ มุมกล้องอาจจะตั้งบ่ได้แน่จักหน่อย
มากินข้าวนำกันเด้อ
ย้อมหน้าดำนะครับ เพื่อว่าจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตก กินข้าวเข้าเสียงฝนนะครับ <laughs> อยู่หลังบ้าน เนี่ย อยู่ข้างบ้านของเฮานะครับ กินข้าวเว้ากัน อ่ะ กลับมาจักหน้อยบ่เห็นกับข้าวนะ เนี่ย เออ มาครับ มา
กินข้าวเลยเด้อ
เจ้าบ่เคยกินอึ่งแม่นบ่ งั้นข้อยจะเอาแม่ไข่ให้กิน
โดนแล้วบ่ได้กิน เคยกินอยู่
เคยกินอยู่ โอ้ เคยกินอยู่ แต่ว่า นี่แม่ไข่ อ่ะ กินข้าวกับต้มอึ่งครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ อึ่งตัวน้อยๆ ดอก บ่แม่นอึ่งเผา เห็นไหมครับ มีไข่อยู่ มีไข่ครับพี่น้อง ไข่ อึ่งไข่ แต่ว่ากะไข่บ่หลายปานใด เอาไส้ออกนะครับ เอาไส้ออก เอาขี้ออก ปั๊บ ตัวเดียวคำเดียวเลย โอ้ย มันเลย มันคักเลยบัดนี้ อยากให้พี่น้องมากินนำเด้บัดนี้ ฝนก็ตก เสียงหลังคาอาจสิซ่า ซ่า ซ่าจักหน่อย นี่ต้มอึ่ง แกงผักหวาน
แซ่บอยู่เนาะ
แกงผักหวานใส่เห็ด แล้วก็ทอดหมูสามชั้น โอ้ ลงมาอย่างคักเลยครับฝนบัดนี้
น้ำที่ท่วมแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันท่วมนะ คลิปนี้ยอมถ่ายภาพย้อนแสงนะครับผม โอ้ ทั้งหมดมันแจ้งกว่า มันจะเฮ็ดให้หน้าเฮาดำ <laughs> อันนี้ยอมเพื่อบรรยากาศ เรื่องใดต้มอึ่ง
แซ่บอยู่
ต้องสดน้ำมันด้วยคือหมูเจ้าแกงทุกคนเนาะ น้ำใบมะขามมันออกมันจะเป็นสีออกสีเขียวสีเหลือง แซ่บบ่ต้องตำแจ่วก็แซ่บครับ กลมกล่อม ไม่ว่าเพิ่นว่า ไปเฮ็ดอาหารขายกับคักเด่น
แกงปลาค่อยกันยังใส่ใบมะขาม
ไม่แกงธรรมชาติมันแซ่บขึ้นอย่างนี้
แกงปลานะ
แกงปลากระใส่ขามเพื่อน
นั่นแหละค่อยกันใส่ใบมะขามที่กัน
แกงปลาแกงกบ อุ้ยอันนี้ไข่ อ่ะกินไข่ มันครับพี่น้องมันดีเลย คลิปก่อนเนาะผมว่าผมกินต้มอึ่งผมว่ากินปีนึงกินครั้งเดียว อันนี้ครั้งที่สองแล้วครับปีนี้
ฮะ แกงผักหวานใส่อันไข่มดส้มอยู่แบบ
ของเข้ากันเท่านั้น ท่านพี่น้อง มันฝนตกเห็นบ่น้ำย่อยหลังคา <laughs> โอ้ย บรรยากาศ <laughs> สวนทั้งบนสวนเนาะ เบิ่งสวนถือไกถือฝนด้วย
เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นเขียวหมดละ
เดี๋ยวครับ กินต่อครับ <coughs> พอแล้ววะ ได้หลายเติบอยู่ ทั้งตัวน้อย
มันตัวใหญ่มีมอนบอนกินละ
แต่กำลังกินแซ่บนะครับอึ่ง
มันตัวน้อย
อันนี้เป็นอึ่งย่าง ตัวน้อยๆมันกับไข่มันตั้งเบิดพ่อเบิดแม่ทำนี่ละมิน
อืม
ถ้ามันบ่ได้มันบ่ไข่หรอก เกิดขึ้นมาขอรอแค่ไข่แล้วไหม <laughs> ตัวน้อยมันก็สามารถเป็นแม่อึ่งได้ไหม ให้ตัวเฮาไปตลาดฝนบ่ทำหัวเฮา
แม่นเฮามาก่อนเด้
<laughs> เฮามาก่อน กันไปซ้ายนี่บ่ได้หยังทำเนาะ
คุณแม่ค้าก็ตากฝนแล้วเนาะ
ตากแล้วขายของบ่เบิด แล่นเก็บของ มาเดี๋ยวกำลังเดินทางมาครับจาก
มาได้อยู่บ่ฝนตกแห้ง
มา ฝนตกก็แค่ เดินมาโหลดบ่เปียกระวังระวังเอา คอยขับรถมา เฝ้าตกเฝ้าเศร้าเด้อฝนเลยมื้อนี้ขอนะ
ๆมันบ่รอดนี่
ช่วงเที่ยงเขามีนัดกับลูกค้านะครับ ช่วงบ่ายก็จะไปที่ วัด หลวงพ่อเจริญนะครับ จะพามินตาไปหนองวัวซอมื้อนี้
อยู่หลวงพระบางน่ะ เขาเอาอันไม้ไผ่น่ะ เขาเฮ็ดอันถ้วยก่อ
เอาไม้ไผ่เฮ็ดถ้วย
แม่น ร้านอาหารแบบ
ร้านอาหาร
แม่น ร้านอาหารเขาเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดถ้วย เฮ็ดส้อม
เขาเอา
เขาเล่าเอา
เขาผ่าครึ่งหนึ่งออก
แม่น ก็เห็นเขาไปเที่ยวหลวงพระบางเนาะ เขาถ่ายเลย เขาถ่ายลง
อ๋อ ก็เคยเห็น เคยผ่านๆ ด้วยกัน
มันเป็นแบบร้านอาหารคือจังซั่นเลยนะ
จุดขายเนาะ
เออ
จุดขาย จุดที่จะโปรโมทสินค้าที่ว่าจะเฮ็ดอิหยังที่ว่าแปลกๆ ออกไปนะ อึ่งน้อยเนี่ยแซ่บกว่าอึ่งใหญ่ครับ เพราะว่าอันกระดูกมันบ่แข็ง
มื้อแลงไปไต่เอาบ่ซั่นนะ
<laughs> บ่มีไฟ
ลงทุนซื้อตะไฟมา
บ่คุ้ม ไต่บ่เป็น ย้าน
ย้านหยัง
ย้านเหยียบงูเหยียบหยังน่ะ เคยซื้ออยู่ แต่ว่ามันก็บ่คุ้ม
ซื้อเอาดีกว่าเนาะ
หัวละ 500 เพิ่นก็ซื้อ
ซื้อกินเอาดีกว่าเนาะ
ซื้อกินเอาดีกว่าเนี่ย แต่ว่าคันเฮาไต่เอามันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ผักหวานอ่อนดีเนาะ
แซ่บ แกงแบบโบราณเลย ที่ ต้มพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพาเฮากินจั่งซี้ ใส่แต่เกลือกับแป้งนัว
ครับนี่น้อง แบบเดียวท่ามเลยกินข้าวมื้อนี้ กินข้าวเขาเสียงฝนนะครับฝนตอนนี้ก็ยังตกอยู่ นะครับ ฝนตก นะท้ายคลิปจะพาไปเบิ่ง น้ำฝนน้อยหนึ่งนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้กินข้าวกับต้มอึ่งเพื่อนน่ะเกียงตับนะครับถ้วยหนึ่งเกียงตับแล้วก็อันนี้ยังอยู่มีแก้วแล้วก็มี สามสั้นทอดสามสั้นตึงนะครับผม กินข้าวสองคนนะครับในกับมินตาสาวลาวเวอร์ชัน2นะครับผม ฝากติดตามทุกช่องทางเนี่ยเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ผมแล้วก็น้องมินตรา คงจะขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฝน <laughs> เบิ่งฝนตกครับพี่น้องเห็นไหม น้ำหงอยู่เด้น้ำย่อยท้ายค่าเห็นบ่น่ะ โอ้ใหญ่เห็นไหมใหญ่มาเคลียร์ เคลียร์ เศษขยะตันร่องน้ำ โอ้ยจังสิเป็นตะเก็บหอยนะพี่น้องนะขันมัน อยู่ไฮหน้าเนาะไปหาเก็บอีกระปูเก็บบักหอยหน้า โอ้ยเป็นตาแสบมันน้ำใสใสน้ำฝน นะครับ เพิ่งหญ้าด้วยถือฝนมือเดียวขึ้นเลย คงจะได้ตัดแล้วล่ะ ทั้งคุณนะครับสวนของเฮา ทั้งคุณเป็นสวนเบิ้งโอ้ยเบิ้งบักฮุง มันต่างกันเลยเด้ครับพี่น้องครับระหว่างอัน ที่มันบ่ทันได้ถือฝนอันนี้มันถือฝนแล้วเขียวงาม ต้นบักฮุง โอ้นะครับสวน เปิดสวนของเฮาเราอยู่ในกินทั้งเบิดแล้วนี่ นะครับ <laughs> มานั่งกินข้าวอยู่นี้นะครับผมโอเคไปแล้วสวัสดีครับ